เก็บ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  เย่ อ่ะ เอว กับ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 น่ารักอ่ะ ดูดิเก็บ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  น่ารักวันนี้มาให้อาหารน้อง โหกินแบบกินเยอะมากเลยอ่ะ ว้าว สงสัยอิ่มเลยอันเนี้ย เออ น่ารัก
อันนี้รอบนี้น่าจะอิ่มจริง
รอบนี้น่าจะอิ่มเลย เงียบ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  อันนี้เป็ดเป็ดคอดักนะครับ โหยังเหลืออีกเหรอมา
ๆอืม
อ่ะ
น้องไก่ไก่
เดี๋ยว โอเค โอเค